นีแหลเนี่ฮะเป็นใครเจหึงมันบ่กินยาได้ยาไม่กินอย่บ่นั่นกับเียังไงนไข้างนั้นก็ไใคเนาะอืครมกปัวชื่อเขาบ่เออเป็นไขาเดี๋ยนี้ึ่าเิ้่กินแล้วเนี่ยปตนี่ก่อนเบิ่งก่อนเบิ้งนี่ก่อนเนี่ยโอ้โหาจะรองดูจะม่เชื่อ ดูดน้ำนี่ก็ไม่เจ้าหากระตุกอะไรตุกนีื่องได้ขึ้นใช่ไหมเนี่ยทหานไปขายจักเสถุงแล้วก็ไปขายทุงสิบพันสิบพันไอ้ภาษีหมานเมื่อไรคือบมเห็นหมานอยู่คือได้ยินว่าตอนนั้นคือคุบ่าววิวไทยอยู่คุบ่าวเซ่ กลับสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยกลับสบายดีเปิดสุขูสู่คนเนาะอ่าเพิ่นสิจักเฮาอยู่บ่หนิเห็นเฮาอยู่บ่เนาะเอ่ามานํากันกลับทางทีมงานเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้กอ่าบ่เซนอ่าบ่ตาเนาะไม่กินวัวไปยังแล้่ได้กินตะลอนเลยไ่ได้กินตะลอนเนาะบ่ได้กินตะิงเนาะว่าใดก็ได้เออไปเอาไปเอาบ่คำดำนี่เอาบ่คำ สบายดีสิจอีกบ่นิเออไปไปไปสาวมามามาอือสบายดีดูมามามเออสบายดีดมาอืมสบายดีสบายดีน้องจีนเนาะอ่าพวกเาสบายดี เออใช่เมย์ด้วยนะเมยขึ้ไนไปบ้านเมยขึ้นไปบ้านเป็นจะได้ได้ขายเบิรถท่ายแล้วมันนี่ฮะขายบ้านเลยบ้าแล้วเนาะนั่นแหละพี่น้องเลยคือมันนี่น่ะผ้ากันไปกับทางทีมงาน,<ห>นเฮ้ยคือเฮาว่าสิไปบ้านสเชิญนน้องผอพี่น้องเอ้ยกะพอดีว่าผ่านทางมาเนาะปัดถิ่นทางน้องๆเพคนขายมักบัวเมย์กับวัยยุพี่น้องเอ้ย แม่พยู <um ับแม่กับพยูบานอยู oui oh ่แต่หน้องเพิ un, ่นยแม่กันอ่อบาดีล่ะเนาะเนาะเพาานองเจนันดลอยน่อยเนาะอืงเป็นว่ดเป็นม่เป็นไาอยู่พน่อยเนาะวันยังก็มาหนมีตลอดบ่ได้วของเฮียนเ่อเปขนยบ่าได้ไเป็นไข่มาได้ไปเฮียนแต่มาขายเครื่องมาขายักบัวเนาะ ัวเป็นไข่ไปสันบ่วรัไก่หมดแล้วนะคือหอมลงหวันนั่นแห่ะเนี่าน้องคุณบ่สบายแม่นบ่เป็นได้จริงมือเลยนี่แหละหลายมือหลายมือเลยไปกวดอยู่บ่นี่ฮะจะไปกวดเลยเรียกว่าดับหน้าแช้งมือแห่งจัะบ่บ่ดับหน้ารับจ้างบ่อืมหืมอย่ามาดับหน้าแช้งดับหน้ารับจ้างมือ่โอ้คุอเข้าเที่ยงนะบ่หน่กินแล้วไปสักินแล้วไปสันไปดังเลย เอาได้ป้าตูป่ารู้เอมนโอแซ่ขายังยังขาไปไสล่ะนี่นะา10,000เมาาเก่าอยู่เนาะอืจักมัดน้องลานี่เบิดนี่ชิมมึงก่อนหือชิมมึงก่อนบ่ฮู้เนาะเอาเฮาก็เอาที่ว่าเฮาเอาได้นี่แหละเนาะ3 4 6 7 8 9 10 1 2กันเจ้าสิว่า่ก็เนบ่ เมนด้เียนได้เฉียนซาวได้เฉนซาวอืมได้ียนาอืมี่ขายอยู่ฝ่นว่าอยู่แบบมาบัวยามนี่นี่ก็แล้กับบมันไปเอามาแตงไม้ลงหลาบอกว่คือบุคคเห็นนองบัวงามีย่นี่นะไปซื้อไปซอเหรออืมทำมาขายต่ออย่างทุกการเนาะอราว่าแบบยามนี่นะมันบุคอยเป็นว่ายามงามบัวเป็นใดทีนะหนาหุนเ ก็ไปหับไปเมาเอาคือเกาเนาะอะไรพี่อนเลยก็เียเขาจะเอาไอ้อกบเแกอยู่ทางในมันเห็นบใจมันบแก่เี่ยมันนั่นมันกาสีแตกบอเห็นบอ้อ้องเจนเพื่อนขายเพื่อนนี่กินก่อนจิ้นกินกินใจบ ที่มึงก้อนเนาะกนมอใจด้ฮะใจกะต้องเจอว่าบวกล่ฮะเป็นจังนไรเมื่อยบ่นหรฮะน้องถามแม่แม่ยิ่งอมาอยู่บ่อือพี่ยิ่งออกมาทับทับเอาบ่เลยว่ะในใจมีเดียวมีบเพื่อนไปหามบอกว่ามาขายต่อว่าเลยวะในใจอะเพื่อนออกไปเพื่อนไปหาม่ใหญ่แล้วเพื่อนก็ออกมาขายอือไปหาม่ยัยเอ้ยน่ะตั้งแต่เศร้าตั้งแต่เศร้านี่ขายได้เท่าไหร่เนี่ย อันก็ได้เสียนหนึ่งโอ้เพื่อนมาหลายเติบได้เนาะสาวกูมัดพุ่นได้เนาะอืมอย่งเดาบนี่มัดเากินเออสอเากินเนาะอืสิซอยน้องูอยู่ดอก้เนาะเออเริ่มลตนีนด้เนาะอืออยู่่่เบ่อยู่นี่เนาะเออเอามาครับจับบัดนึงอ มันแก่คือเอเซนต่าะไเนาะมอยางนั้นมเงินบตัวแกอ่อนไดเขกินได้ยู่เปิ่มัดทับอันี้เนี่เออนี่อ่อนนี่แกไูชื้อกเลือกเอาไอยากแกอยากอ่อนมีบนแ้วาเนาะกูด้กัรว่าอนี้คำบุได้เนาะเปิน่ก็เอาไัดูเนาะไ่ึงถ้าี่ี่คงทไมได้ปนยังตัวเป็นจงไดอีหล่าอย่นี้ฮะ Bên thầy chơi hướng bên bờ Chuyên dài đây Dài <laughs> mấy bờ Này gặp cái này ngày luôn Ai này cái này nó um, Khai mặc búa Sư khẩu bò Ừ Ừ Bây giờ này khẩu lên đi Hửm? <laughs> bớt chín Khẩu bớt lấy Ừ Bớt chín lấy bò Nhân lại thì nhân nổi Nhân lại thì nhân nổi ว่าวไายเนาะพี่น้องไอหคูดังวัดตันดังวัดตันดังเนาะนี่ก็ได้ก็คือว่าพี่น้องไอ้ทังทีมงานเขาก็ว่าชิพากันไปบ้านสัคืนพุ่นแหละอ่าขี่รถอ่ามาผ่านไปเห็นทั้งน้องๆสองคนเพิ่นพื่นนี่ก็บ่สบายขึ้นกันบ่าพี่เนฮะบ่สบายขึ้นกันหอาซีดอยู่เนาะอ่าไปกันนอนนอนงานเขาเข้มบัดสองคนบ่นเนี่ยเออไอ้หนึงน้ำมู้บ่ ด้อยอนในที่ห mm. นึ him, friend, ่งก็ถือว่าเก่งเติบได้เนาะเฮียมีเคยพ่อที่หนึ่งมุที่แปดที่สิบที่หกที่ห้าเฮ้ยที่ปุยประมาณนั้นขับถที่แปดที่สิบาแถวทั้งนี้เขาเจ้าเห็ดหน้าเซ้งพี่น้อยทั้งนี้ไมไปดำหน้าช่วยเพิ่นบ่มา ่มีแต่มาไข่มักบัวนี่บ่บ่ยามนี้คั่นว่าเฮาลำนาให้มันฮ้อนเถอะสิฮ้อนตลอดเลยเนาะอืมอ่ะคือส่วงเพิ่นเฮ็ดบ่มันช่วงยามหนาวเนาะหนาวนั่นน่ะเออวันนี้ช่งเกี่ยวกุบ่ได้เลนี่เดอืวิเอืต้องเนาะมื้อนี้กอ่ามาอุดหนุนเพิ่นก่อนเนาะอ่าทางทีเฮากหาก็มาแต่อ่าพ่นพี่น้องเอ้ยอ่าพผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าเพิ่น ยงเขาทีมงานมาพี่กฤษไปพูดเลยอ่าอ่ากฤษฎียงก็เอาขึนมาอีก่ได้กเรียัม่เิันี่เอ้าเปนะรเ่องิพงนี้เยะรุนี้่วตมนี้นอ้วน่นี้วเนาะดกไยากกัด้กินยังดยังดอืต้องีกเนะดีเวะ่ งานนึงวันใดจะคลิปได้ไปกินไปกินไปเห <ENNIS> <mumbles> <under chưa> ็นงานคือเก่าพี่เองเองเนาะอยังดอมอ่าได้แนวทางไปเหรเขาเห็นอ่าเล็กน้อยขยันใช่ป่ะได้ก็ได้เนาะไปชื่อเมีอยงถ่วยว่านี่ยังไม่กินอยู่ไปชื่อคนชื่นวันเขาเรื่องีเลียนมาปุ๊บถามล้าขายขายเมีอยงกันกินแล้วก็ยังมาขายมีอย่างก็เขายัก็เขาก็อย่างเนาะเห็นมือหยั่ำอยู่เนาะ วัวไปเนาะอืมนั่นแหละน้ออไรคอนอคนพูดอีบ้านกับอันว่าปูที่ห้าปเออต้ากย่า่ละเพิ่นวันน่นะเพิ่นได้ไหมมันบ่เพิ่นได้ไปใชคือหรอมะไปเพื่นด้ไหมเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่อยู่หรือว่าน้องอะไรอยู่อยบ่อยู่เนาะเพิ่นไ่ได้ไปไทนนะอยู่ตลอดได้บ่กินเล่คือบ้นะเห็จะได้กินคืแบเพื่อคือบว่า เจ้าพาพจ่ายไปไหมหรอไม่ทีไ้ทางเรื่องของน้ำกันน่อนะคไดทีินขากาหกหมื่นพี่น้องเลยของน้ำยัางหินหอนหกหมื่นว่ะนะือออนี้นี่นี่นี่นดูแกนี่นี่นทพืี่นีันี่นี่นท่นเทนี่น้นอ่นา่เทเนก่บี่นี่นี่นี่่นี่นี่น่นา่นี่น่น่าี่อ่น่่น่นี่นีนี้นแ่้ว่นน่่นี้นน ทางเบิงเนาะเฮ็ดได้เนาะถามเบิงเออเดี๋ยวเฮาไปเอาให้การวัสดุอือแล้ที่ว่าเพิ่นต้องการเฮาก็สรามาให้เพิ่นเนาเนาะอย่างว่แม่นเพิ่นเมาไปจักแม่นอือเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะเพิจะมานะเพราะว่าเฮาก็ตั้งแต่มืงไปมาแก็ยังบ่ได้มีโอกาสเข้าไปหาเพนเลยเลยว่าจะอยากอ่าเข้าไปมื้อนี้เนาะในที่กลวๆเนาะอืเอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยกอันนี้กแม่เฮ็ดเองได้บ่นี่แม่นบ่ แม่บ่เป็นคนเฮ็ดให้นไงอ่าห่านนี่เนาะบ่เพิ่นบ่าวไก่มาเพิ่นแม่นมีเฮ็ดนาฮะบ่าวเห็นผู้ชายเฮ็ดเมืนน่ะแม่นบ่บุชายอ่ะเมนเห็นลูกเฮ็ดเออถ้าว่าว่าสิซื้อใส่เบิดนี่สิขายให้บ่ฮะสิขายให้เบิดสิบ่รุ่นๆุ่นเวอร์จึชิขายบ่ เดียวจุไม่ขายอืนโมเละวาจะมาขายเจ้าพื้นมากกว่าที่ขายปืนวนอะเด่นนะเพรามันหนฮอไในพีนอ้เนาะอากาศมันฮอตในช่วงปายต้นนอกคนจะสบายแน่ก็ยายเป็นเมื่พนเอาเงินเอาเงินมอซื้อมอซื้อยาทุกคนวไหนเมย์มากเมย์มยอยู่บ้านหรือว่าเมยไปทงนไ้นเดี้เล

น้องบัวดอกวัวเป็นอะไรนะทำบระโยู่น้ำแบบห่างคุยห่างยังคุณน้องเนาะมาขายได้ตะโดนน้ำวัวนี่ยวัวนี่ไรหนเริ่มขายตั้งแต่เมื่อใดเนี่ขายมืัวใหญ่กำลังเริ่มขายนี้มือแรกนี้มาพ่อกระบอกเช็ดเยอะแรกกระบอกเช็ดเมาพี่น้องเยโอ้พี่น้อยเนาะกำลังเริ่มมาขายนี่แต่เนาะแตะกาก็ะบ่ได้ขายแต่เลยเด็กที้อกันคือว่าขายอยู่แล้วแล้วยุดขายจะกวนใช่ปะ เป็นช yeah, mm ่วงเนาะเนาะเดืก ja ันช yeah. ja. e mm ่วยามีบัวไปทางคายมาถึงช่วงถึงมือแล้วเนาะนี่พี่น้อยประ่าถ่ายยามันรีเห็นชุดลดายทางแนำเนียเบปด้อยทน้นไปไปไปเอามา่เอามายอยู่นี่นะอยู่ใกล้นี่แต่ก่อนมาปินทางเลยนมาฮัก่อ้าฮนาะอ้ มางานนาดีโอ้ต้นำหนำหนำหนำอ้โหอเวเรไาบู้หนำหนำลาเนาะตความผเอากะชิบเวงไงตนนี้กินเงเนาะกินผู้เดียวดีเนาะจะได้นี่น้องเอาเมื่อเวงกันายคนเำไงจะได้นี่าุยใช้บเนาะมีุ้หอยาง้ะอย่างมาใช่ด้วยเหรอเปจะได้ห่ะน้าู้หนาเน้ไอ้ข้าได้ติดคนไรเนาะแม่ไม่ไม่ม่ด้ นึ่งสได้อนึ่งาลองนำกอนเอาพอพี่เเลยเอามาหาทังน้องๆคนอนรุนในได้พี่้องจิ่บบอได้มาเนาะทั้งนี้บริกินว่าเอฮะมียู่พึ่งทับกันเนาะเมื่อยพวกอี่ะฮะเมื่อยยื่บ่มานังขาเป็นนี้เออเมื่อยยูคนนะ้น่็หันใหญ่ข้เหายอืมที่จะได้เป็นข้งองบ่เอาเออคนมีวิธีเพื่อนอ้ห่างไลเนาะ มักบัวกดีกินกินเนาะใส่ทงบ่บัวหักไปยังไปมัดตุ้มเลยอ่าน่มันจะมันจะไงนะใส่้างลังเนาะจะน่าเบิ่อีงล่ะใส่ถงยัง่งไปงใส่งเนี่ยบ่คือทั้งีวลาได้กินเยอะบ่นี่ยฮะได้กินเยอะบ่บัวห่อนบ่บัวเหี่ยวบ่แล้วก็มันกระจายเหี่ยวเยอะเราขอไปไหนบ่เป็นะักฮักใส่งน้อกะมีฮักส่ทงยนะเมังอก นบัเราเคยยินบอกคนขายทัวเรียนแต่ผมก็เรียนเนี่ยถเรียนแพงหลับมามันแพงเลยครับราคาแพงจะมันลุบอะนี่เองนะเห็นลูก้ามาซื้อกับอื่นทำไรออกอยู่นะจับเต็มมือเต็มกำมั่งจะอยากบอจะอยากเอาบอจะเอาให้คนขายไม่ได้กินได้นี่นะไปับเนาะคนกินม่ได้ขายดิ

เิๆเจ็ชิวน้ำลึกเลยเนาะดูดลยวไปจิดูดนี่กับอไหมอ้าวเบิ่งเ้พี่้องเด้ออ่าเบ้งนี้นี่วนี้ต้นิ่กันเบิ่งนี่กอนเนี่ยโอ้โหจะลองดูดจังวที่เอกนดูดน้ำนี่น่เจาหากระตุกอะไรตุกเรื่องไ้ขึ้นใชไหมเนี่ยหูมันทอดแอนไนบอกเามันเป็นใยใช่ป่เาแ้เพื่อพิูเางว โอ้แม่นอันนี้เห็นบ่มันดูดขึ้นแบบไวเลยเนี่ยโดยเฉพาะเลยอืมมาเลยบ่เนาะแม่นบัวเอ้ยเจ้าอยู่นําภาคทองงดินอือเอาตมเป็นอาหารสูวันบ่มีเวเพิ่นก็เออเพิ่นเว้าหั่นดเเจ้าเ็มไสบ่ท่อ จำได้ถ่องเยอเนาะม่เป็นอยังไรกินแล้วถูกย่างตีมาบัวเอ้ยเจ้าเกิดอยู่ดินสิ่หรอปนเก็บกินเจ้ายิ้มบานซื่นอ้าวดอกบอมัคนโน้นกันคนโน้นแหละคนโน้นแล้วคนละเรื่องเลยตีมันบ่ใ่ละเราได้ยี่บ่บุญทองนะเอาขาดของย่างก็ได้ขาดหมดเลยไม่เป็นเรื่องด้กยย่างกับบัวนั่นเปยังไงเนาะบัวเป็นใจกับพวกนี้ได้ก็กินดิน้ำเบิ้งด้วย ได้เท่าไรสิบสิบสองว่ากนสิบสองยางนี้ได้พนหน้าเปิ้งเป็นเงินเท่าไรน่ะอย่างเขาจะขาดออกขาดออกพี่เลยเอ๊แม่เปนมากฮะโอ้พี่เ่อพีอี่ี่องรักมาเชีนโกงด้วยเนาะนั um, ่นนันมีเท่าไหรสิบองเหมือนสิบสามทั้งร้านบ่อสิบสองทั้งตัวเขากินทั เอาน้องพนวันนำแล้วมีสบอได้เาจวมาขอน้พี่อเาเฮ้ยนองาต่มันมีองกับแมนคบน้องคนเนาะเบิ้งนะเบิ้งเบิ้งดีเอาเลยสดีสบายดีมาสิคมุหมกบัวได้น่มาตัวของโลกเลยใช่หอ่ามาสิมาตัวหกเจ็ดแปดเก้าแมนลิ ชิอมมัดสิมัดพราะจากูกีเนาะเ้ยนาะอ่าเป็นเงินทเลบนี้สิมัดเป็นนแสามพันโโบแมนแนสามพันบ่บแมนบ่เามเลยอสิปห้าปีกบ่นี่เบ่ยังม่มีมือสมือบ่เอ มันเป็นนะนี yeah. oh, ่เนาะเชิญหามาเิหาเลยเด้โอ้ต้มอกห้มาดูอย่นึ่เนาะจ้งมือจ้ามือออเรสกระสอบด้วยครับแจ๊คนีกระสกระสอบเลยหลังลุเนาะกระสอบาลไเได้แ่กแล้วนะเอาเอาไว้กินเอาเอาไว้กินน้ำเนาะทามื่อนอนสะโไปเจ็บวันศุวันขึ้นเลย ค่อยค่อยๆึ้งเข้าไปหานได้ไหมได้เลยไหมได้เลยนุ๊กชอบเหมนกันนีนอบบัวแหละชอบบัว้มนนไ่ไส้่แล้วแลานนี้เดานนีมันอบอยู่นี่เดเอาน้ำคุยๆสักนอย้นมันชื่นตลอดเอ้อ่หจะมาจอยากกิน คนขายมาได้กินคนกลิ่นค้ขายเลยเข้าหางันชื่อข่าจเอยไม่ได้มาตโดนเนาะเป็นจะได้เว้ยช่มเอาไว้กินพมันเหรอเออเนาะไปไปซีเเอน้่งจีอามาอีกยู่เเอมาต่อเนนึเอ้สองสามือเอ้ยถ้าแบบประเภทพวกอาลูกชิ้นจามแบบนี้นึเอ้ยห็ดบ่อกล่องมึงโมเขียวเข้มทางแบบนี้เข็มาก็ได้ขายตรก เอ้าเนาะคนเล่นลูกศิลป์ลูกศิลปหนึ่งกี่นายเนาะไม่นุ่นเนาะเนาะเดี๋ยวมาบางทีาก็ขายถือกัวบอลนั่งลุ้งชุยนะบางทีโอ้ยคือว่าพ่นบอลให้คายบ่ให้ขายเลยไงโอ้ลองเบิ่งเว้ยลองเบิ่งตัวได้ขายร้องจักสามเซนนี่พี่น้องตู่กแกวใส่ตู่กแกวมาเออบอกว่าคิชเชื่อว่าไม่นุ่นเนาะขอเจ้าพาบอลไหนถือในชื่อบอลนั่นไหนแล้วก็ชื่อแล้วก็ไปนั่งกินบอลยิ้วๆเคยมีอยู่นะมันแพงโพวกนั้นอยู่บนห้างเจ้าน่ะ เออกะขายอลองๆเอ้ยทุนมันก็บ่ได้หลายตัวนี้น่ะบ่ได้ก็เฮาขายมะบัวนําเนาะอ่าขายมะบัวนําแล้ก็ลูกชิ้น้ํากําลังมาขายมื้อนี้เนาะมื้อแรกเลยบ่เอ้ยได้่ได้ละ้มานี่พี่น้องเนาะก็ได้ใหญ่มื้อนี้เจ้าเอาเฮ็ดานอยู่นนนั่น่ะเนาะอเนาะได้เอากิวเลยไปเฮ็ดจังนี เป็นไม้บ่นเมนเอออผมปจิตเห็นอยู่ได้นะติ๊กตจะเอลงเลยหยาบบ่ฮักเอากิ่วเอาตี่นี่เดแล้วก็ไปฮ็ดไม่บุงคล้องได้เฉบ่นได้ยินเสียงจะลงบ่หลายอันนะี่แวางแนวหตาผมไม่ออกเลยมนไปม่เด้าได้ควรเขากันทางนีมาไปเบิ่งกวอน คือว่าอ่าสิประมาณนี้แหละเนาะอ่าก็คืออ่าทางเอื้อยกะบ่สิวิทยาถามเอื้อยเพิ่นบ่ถามเด้อบ่ิเด้อยก็มีแต่ว่าสิแม่นเนาะรุ่นเื่อได้ได้มาหั่นแหละก็มาอุดหนุนน้องเพิ่นมื้อนี้ก็ได้เอยเออก็ถกผู้ชมาหาทาง่เยใหม่เพิ่นหั่นแหละอืมก็คือทางเอ้ยก็คือเก่าเนาะหาของแบบนี้อยู่เนาะ อ่หา,นนา,หอาหของแบบนี้มาหับเนาะมาหับแบบขายต่อแบบนี้อ่ากำลังกำไรกำไรพอนั่นอยู่หรือเ่าเอ้ยอือคือคือเขาว่าเนี่ยเนาะลองลองเบิง้งเนาะมันมันกับบ่เสียหายเนาะแต่ว่าตอนแดงนี่มันมันคนหลายอยู่ปะร้อยทั้งร้อยนี่ต้องชื่อน,นะบ,นบ,บหนึ่งเสาวันที่ทลายอือฮะเจ้ากระถ่าเห็ดแต่มือคนหลายอ่อ เมียนหนึ่งในนั <c oughs> ้นบอท้าหนิชาวตะเข้าเป็นบรรุ่นนี่บลได้ถือมีชื่อได้แล้วก็ไปหานางบลไม่ชิวชิวกินมาเฉยเฉยบรรุ่นเช้านี่เขาขอเงินเมย์ได้มาดินเทนโอ้ยเจ้าสาวขี่ด็นภาพเลยเนาะขี่เห็นเจ้าเจ้ายังไม่เข้าเลไดเห็นบอกระดังเขาลงจิ้งจอกด่างจิไปบุญบ้านอันอย่างกบบอครับเออเต็งตะโกแต่วอ่ะเต็งตะโกแตวเออคือไรโย่ไร้ย่หอกกระบอกลอยสายไหลเนาะอ่า ฮั่นเฮ้ยว่าน้องเพิ่นว่าบุมีรถเดินรถไพื่ารนะเอ้ยรถเองเลยเออมาได้เด้อเออมาได้เลยไปเห็ดนาหน้าข้าเจ้าข้าหันจ้าได้เข่าเพิ่นให้เข่าสิบห้าคือยากหนกแทบเข่าไปได้แล้วเนี่ยจะได้ยินเสียงอะไรบ้างนั่นยอน้าหาสอบแล้วก็ซื้อโหลดน้ำไม่กินอีกนบ่มีรถแกบัวเด้เพิ่นขายให้แต่ซื้อ้ยน้องขายให้แล้วก็ซื้อเอาเอะไาได้เอ้ยเพิ่อนให้ันรถอันนี้บ่ ถ้าให้ซลารหา้าตกรีสโลาหาน้อพอดีเยน้อนี่น้องกนทีนะเ่เาเอาซลารหาไปไปอืมเอาเอ้ยกะที่ว่าไกะสู้ๆคนได้เลยนาะหามันี่กะทว่ามาพูดหนุนกะว่าได้เมื่อไไวได้มานี่นอ้ยนอสบายไปเลยน้อดวะสบายไข่ไปไปโรงเรียนเลยเโงมาพย่ าไปโรงเรียนก่นถ้าขายเครื่องสิเอาอกเนาะสนใจไปดูมืออยู่ไปเท่านะมือพักครับได้ขายเครื่องมือผักก็ไปหาน้าไม้ก็แม่ไปหาน้ำไม้จ๊กจังไข่เนาะตปหาน้ไม้ขายเจ๊กเสีทงแล้วก็ไปขายทงสิบพันสิบพันไอ้ว่ามีมานมือใดคือบเห็นมันอยู่คืได้ยินว่าตอนนั้นคือคูบาววิวใช้อยู่คูบ่าวเสีย ไปนะมาถามเรื่องบ่อไทยอยู่ตอนน่ะบ่ขึ้นบ่ใช่ไหมบ่ขึจากอันนั่นนะบ่อบ่จักเออบ่อจักดีสมมติว่ามีิ่นแบบพ่อมได้แันแถ้าพ่อิ่นแบบบางเคือเนาะเออบางเคือดีเอออายุไม่ใช่เร่กับลูกจะไปทางไหนแค่มาับา เห็นว่าใช่หรอเนาะมีผู้บวกว่าเพิ่นมาแอนมาลบนี่เออเออโดยดีผัาไปหาบวยเนาะเออจะดีข้าวได้เลยข้าวเ้อะ้าวได้เนาะมีดอกคก็เห็นมีนี่เนาะทั้งข้าวเออโดยโดยเอาไอยากไปหัวกันไปเนาะพ่อพี่น้องอ่ามีแต่ว่าพูดได้เฉยเดี๋ยวทั้งน้องๆเดี๋ยวจะไปเรียกต่อเลยเด้อ อ่าจังไดก็ขอให้ซื้อไรใครมันอ่าคือแบบนี้อีกคอยมีคนเมาแบบคือมื่อนี้อีกเลยเด้อเออขุนพระเจ้าอ่ามาอาอ,กอกถึงเราถึงเนาะไปได้ป่ะเฮ้ยกันได้ไปได้เนาะไปไปไป,ไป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 บ้านไปหลายบ้านอยู่ได้เลยเมื่อนี้อืออ้าวเฮ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อสวย,สๆ,ยสๆสบายดีสบายดี โอ้เอาอีลาพังลาได้สบายดีเด้อมมอ่าสบายดีสบายดีน้องพี่น้องเลยไะพี่น้องคือสีประมาณนี้แหละจังไดกันฮะเออขอวตาเพิ่นจังไดจังไดกับบุกอ่าคือว่าพี่น้องเลยขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเอฟซีอ่าหลายหลายน้องพี่น้องเชื่อว่าออามาตที่3ผชมเป็นกาลังใจให้เกะเว้อุดนูนน้องพี่น้องอ่าอ่าเบอุดนูน หมักบ no. no. ัวเนาะหาซอยทั้งน้องเจนเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยยูดีมีแฮงบุ่กคนสําหรับคิปนี้บ่จิเลี้ยงขอกะคําวาดสบายดีสบาาพี่น้องเอ้ย